จ้า
แต่บางคนยังบอกกระตุกอยู่นะ
เผาพี่จีให้หน่อยโอ้ยไม่มีหรอกเรื่องให้เผาอะ
อ่ะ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 ในฐานะที่มึงเป็นคนสนิทกว่า
เฮ้ย
เขา
เอาไม่ในฐานะที่มึงรู้จักมาก่อน
อืม อ๋อได้
มึงรู้จักก่อน
กูรู้จักตั้งแต่มต้นอะมึงเรียนโรงเรียนเดียวกันอะบ้านอยู่ข้างๆกันอะ
สัก สักสักเรื่องสักเรื่อง สักเรื่อง
ไม่เอาไม่อยากทำร้ายเพื่อนเลยวะ
เดี๋ยวมันเอาคืนทีหลัง
อืม มันเป็นเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนที่น่ารักเวลาที่
อ่า
เรารู้สึกว่าชีวิตนี้แม่งน่าเบื่อว่ะเราอยากไปไหนก็ตามแต่เราไม่มีเพื่อนไปขอแค่คุณ
อ๋อ
ฮัลโหลมึงอยู่ไหนวะ
โอ้
โอเคไปดิปะแล้วเราก็จะมีเพื่อนไปทันทีหนึ่งคน
ใช่
แต่ข้อเสียของมันก็คือ ไม่ใช้ตังค์เยอะชิบหายเลย
เอาซะกูหมดบัญชีเลยเนี่ย
เวลา <laughs> มึงเก็ตสิว่าสมมติแบบเราไปเที่ยวกับเพื่อนอย่างเงี้ยเราใช้ตังค์ประมาณนี้
อืม
แต่ถ้าไปกับจีอะ ประมาณนี้ นะประมาณเลยก็ได้
ไปมา อันนี้อันนี้ของกูอันนี้ของกูอ่ะ ไม่อันนี้คือครึ่งอันนี้คือสองเท่านะแต่นี่
อืม อืม
<laughs> นี่
ไอจีเออ ล่าสุด <laughs> ล่าสุดกูไปเขาใหญ่กับมันมาสองวันไอ้วันเดียววันเดียวที่แบบเป็นทริปฉุกละหุกมากอยู่ๆโทรแล้วก็
เออ
ไปไหมเอาไปดิไปไหนๆก็ไปแล้วค้างๆสักคืนหนึ่งแล้วกัน
เออ
มึงรู้ปะ สองวันหนึ่งคืนหมดไปเท่าไหร่
อะไรให้กูทายดีกว่า
โอเค
สองวัน หนึ่งคืน หลักพันนี่ตัดทิ้งได้เลยจอยหลักพัน
มึงมึงสองวันหนึ่งคืนมึงต้องใจเย็นๆก่อน
สองวันหนึ่งคืน
สองสองสองหมื่น สองพัน
อ่ะ
ไม่
หมื่นห้า
ไอจีอ่ะไอจีมันเหมือนแบบมันมันเลี้ยงอะไรกูสักอย่างหนึ่งที่กูไปทำดีกับมันเว้ยมันก็เลยออกประมาณหกหกพันห้าอะไรเงี้ยมันเสียประมาณหกพันห้ากูเสียประมาณสี่พัน
ได้ ก็
วันเดียวนะมึง หาจิค่าอะไร
อ่ะกูค่านมแหละ
เออค่านมมันน่ะ ค่าที่พักที่ว่าแพงอ่ะ ยังไม่สู้ค่านมมัน
เอ้ยแต่มันมันใจเว้ยมันเป็นคนใจ
มันใจมันใจ
ใจจริง
ก็น่ารัก
น่ารักแหละ
น่ารักแหละมึงรักมันไหมล่ะ
เฮ้ยอย่าชง
เออเหรอ
อย่าชงกูจะข้ามไป
โอเค โอเคโอเค
สองคนนี้หน้าเหมือนกันมาก เหรอวะ ไม่นะกูไม่อยากหน้าเหมือนมึง
เฮ้ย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 เบาๆหน่อยเบาๆหน่อยไอ้เสื้อ
อ๋อ
มึงไอจีมันไม่ดูแล้วเหรอวะ
เออมันไปแล้วเออเหมือนกันอ๋อไม่ใช่
ไปทักไลน์มึงก่อนดิบอกมึงเข้ามาดูเดี๋ยวนี้
เออทักไลน์ไป มึงเข้ามาปะมึงเข้ามาปั่นหน่อย
ถ้าสมมติ ถ้าสมมติวิดีโอคอลในใน iPad เราก็ไลฟ์ไปเสียงมันจะตีกันเปล่าวะ
วิดีโอเออว่ะลองดูเลย
ไลน์จีชื่ออะไรนะ
ชื่อจี
โหรู้เลยนะว่าไม่ได้คุยกันนานแค่ไหนอะ โอ้โห
จะรับไหม
รับมันรับ
ไอเจ
อะไรวะ อะไร
รับอยู่ เปิดกล้องหน่อยเร็ว
เปิดกล้องอะไรกับ มันจะอาบน้ำแก้ผ้าอยู่
<laughs> อะไรนะอะไรนะ
อันนี้ทุกคนได้ยินนะจี
จะอาบน้ำแก้ผ้าอยู่
แก้ผ้าอยู่
เอ้ยแกไม่อยู่
เออ
มันรู้ไหมเนี่ยว่าว่าทุกคนได้ยิน
เออเห็นแค่หัว
อ่าเห็นเห็นแต่หัวเห็นแต่หัวกูต้องทำไงต้องอย่างนี้
เนี่ย อ่ะ
โอ้
โอ้ย ไอ้กูไอ้จีกูขอถามมึงอย่างหนึ่ง
อะไร
ทำไมมึงเซ็ตผมทุกวันเลยวะ
กูไม่ได้เซ็ตผมผมกูเหนียวมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วตรงนี้
อ๋อ อ๋อ
เออ
มึงตื่นมามันก็เป็นอย่างนี้ป่ะ
เออ เออถามบูมดิตื่นมาเป็นอย่างนี้เลย
อืมตื่นมาเป็นอย่างนี้เลย
ฮะ มันน่าจะมีโทรศัพท์สองเครื่องมั้ง เออโทรอีกเครื่องหนึ่งโคตรโง่เลยเหี้ย
หมายหมายถึงใครหมายถึงใครโง่
หมายหมายถึงบูมหมายถึงบูม
อ๋อ อ๋อไอ้เบน กูมีคำถามมากเลยเมื่อวานมึงสองคนเป็นอะไรกันเหรอวะ
กูกับบูมเหรอหรือว่าบูมกับมิก
ทั้งสามคนเลย
ฮะสามคนเลยเหรอกูกูไม่น่าจะเป็นไรว่ะแต่บูมกับมิกน่าจะมีอย่าง
ทั้งสามคนเลย โอ้
อุ้ยแรงอยู่นะ
กูเห็นคนแท็กมาในทวิตเตอร์แล้ว มิกรู้จักสนิทกับเฟิร์นไหมครับ แล้วเขาก็
อ่า
ไม่อยากรู้จักครับ
แต่เขาบอกไม่สนิทกับมึงดิเขาบอกไม่อยากรู้จักมึงอ่ะใช่ก็ที
อันนี้มึงพูดเอง เออไปมึงไปอาบน้ำไป
อะไรเอา มาเร็ว
เอ้ยมันชวนไปอาบน้ำอ่ะมึง
เอ้ย
พอเลยอยากไปเล่าน่าเกลียดไอ้เหี้ย
วางเลย
มันอยู่กับไอ้บูมอ่ะไอ้บูมวันวันมันไม่ทำอะไรเลยฮะ
นั่นน่ะดิกูมีคำถามเหมือนกันมันอยู่กับไอ้บูมเหรอ
ว่าไอ้บูมไอ้บูมมันทำอะไรวะ เอ
ไอ้บูมเหรอ
มึงรู้จักกับไอ้บูมนานเนี่ย
สวนกุหลาบนานแล้ว นี่นี่ปีปีไหนปีสองหกปี
โอ้ย โอ้ยกูนอกคอกคนเดียว
จริง
นอกคอกนอกนา
แต่มึงอะนะ มาหลังสุดแต่ แซงทางโค้งไปเลยนะ
นอกคอกนอกนา
อืม
แค่เด็กต่างจังหวัด
มึงนอก มึงนอกสุดแต่ว่ามาปุ๊บแล้วปึ๊ดปั๊ดปึ๊ดปั๊ดไปยืน ข้างๆเลยนะ
ไปถึงส่วนสูงแหละ
อืมหมายถึงคู่กันแหละ
ไม่
มึงเราถามสารทุกข์สุขดิบกันบ้างไหม
อืมไม่น่าเราไม่ต้องถามครับ
เป็นยังไงบ้างเพื่อน
อ๋อทุกวันนี้ตื่นเช้ามาก็นั่งทำการบ้านช่วยพ่อแม่ทำกิจกรรมที่ร้าน
อืม
อะไรประมาณนี้แหละ ก็สุขภาพแข็งแรงไหมมึงอะ ช่วงเนี้ยออกกำลังกายบ้างไหม
ก็ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เลยอะเราต้องระวังตัวเองนิดนึงเพราะว่ามีโรคโควิดระบาดเราก็เลย
อ๋อช่วงโควิดนี่มันแย่จริงเออยาบำรุง
ต้องกินยาบำรุง จริง
วิตามินซีเยอะๆนะ
ต้องกินยาบำรุงต้องกินโสมสกัดอัดเม็ดแล้วก็กินกินน้ำคืน
เออใช่พวกนี้มันแบบ ภาวะโลกร้อนนี่แหละไฟป่าที่เชียงใหม่เงี้ยเออระวังตัวเองด้วยนะ
จริง เออ ฝุ่นมา ได้เลยเพื่อนระวังตัวเองด้วยนะเพื่อนครับ
ทำไมมันปลอมจังวะ มึงคนดูมันเก้าพันหนึ่งวะ
ทำไมมันเพิ่มมา
ถ้ามันถึงหมื่น
มึงร้องเพลงเพอไปเซฟ
ไม่ ไม่
ร้องให้ฟังหน่อยดิกูอยากฟัง
ไม่กูลองไม่พอ
พอฟังได้ปะ
ฮะ
พอฟังได้ปะ
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวกูลองลองไหม
อ่าลองลองดู
พอฟังได้ไหมล่ะเอาเพลงอะไร
อ่าลองลองลองดูลองดู มึงร้องเพลงอะไรได้ดิ
ไม่ไม่ไม่มั่นใจสักเพลงเลย
เฮ้ยมันต้องมีเพลงไว้ขายดิ
กีตาร์สายขาดด้วยนะ
สายขาดเอ้ยสี่สายก็เล่นได้
เฮ้ย
อันนี้เราไลฟ์มากี่นาทีแล้ววะมึง
น่าจะ เกือบครึ่งชั่วโมงได้มั้ง
มึงพอกูใส่ฟันอ่ะกูรู้สึกว่ากูพูดไม่ชัด
ก็ใช่ไงแต่มันก็ไม่ได้แบบไม่ชัดขนาดนั้นนะบอก ถ้าเป็นใส่เหล็กน่าจะยิ่งไม่ชัดปะมึงใส่ดีใส่
มันเหมือนแบบ หรอ ใช่มันใช่อย่างเงี้ย มันเหมือนแบบ เวลาจะพูดคำยากๆอ่ะถ้าไม่อ้าปากกว้างๆแม่งจะ พูดไม่ได้
นี่ กูยังไม่ได้ใส่ดีเลย
ดัดฟันปะ
ดัดดัดคือตอนแรก อะกูดัดดัดแบบเหล็กใช่ไหมมึงเคยดัดเหล็กปะ
ไม่เคยเคยดัดแบบใส่ในแบบแรกเลย
กูกูดัดแบบเหล็กมาแต่มันมันมันเหมือนแบบมันยังไม่ดีอ่ะกูก็เลยไปดัดใสเพิ่ม
แพงนะมึง
แพงจัด แพงมาก
จัดจัด
ครั้งละแบบ อืมน้ำตาเล็ดอ่ะ
อืม
เดือนละหกหกอ่ะ
สองข้างไหล
คือกูไม่ได้เป็นกูไม่ได้ทำเป็นคอร์สไงกูทำเป็นครั้งอ่ะยิ่งแพงเลย
พรากๆเลย ทำไม มึงทำเป็นครั้งวะมีทำเป็นครั้งด้วยเหรอ
เออคือคือแบบ เหมือนแก้นิดๆหน่อยๆอ่ะไม่ใช่แบบแก้หมด
อ๋อ
เหมือนแก้แค่แบบดึงฟันลงมาอย่างเงี้ย
มึง เพราะว่ามึงเคยทำ แล้วป่ะมันก็เลยแก้นิดเดียว
ใช่ใช่ตอนแรกตอนแรกกูฟันฟันเหยินไงกูก็ดันเข้ามาแล้วแล้วมันเหมือนฟันอ่ะมันมัน มัน มีข้างหนึ่งที่ฝั่งหนึ่งอ่ะที่มันแบบ มันต่ำอ่ะก็เลยดึงลงมาอะไรพวกเนี้ย โอ้โหเฮีย
เพลงมาแล้ว
โอ้โหเสียงกีตาร์เพราะมากคอเสียงกูเท่านั้นแหละ
เฮ้ยเพราะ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  เล่นเพลงอะไร อะ
เพลงอ่า เพลงอะไรวะฝืน
ของลิปตา
Greasy Cafe
อ้าวไม่ใช่
อ่าเปิดก่อนเปิดก่อน
เดี๋ยวกู
มึงร้องเพลงเพราะไหม
ให้ถ่าย
ว่าไม่อะ
<laughs> ฟังนะมึงฟัง <coughs> ไม่ เอาอ่ะไม่เล่นดีกว่าตอนแรกกูว่ากูจะลิปซิงค์
<laughs> อย่าเลย เช้าที่ไม่มีฝนพรำมา ความเงียบ เหงาบนหยาดน้ำตา วันเวลาดีๆกำลังจะจากฉันไป
อืม
ฉันทั้งที่รู้ ต่างมีใคร
เออ
ความสัมพันธ์ที่มันล่วงเลยไป สุดท้ายลึกๆต่างรู้ว่าเราได้ทำร้าย ใครฝืนเต็มที่เลยกูนะ
เอ้ยได้อยู่ อืม
เรื่องของเรา
อืม
แมลงนั้นที่แขวนอยู่บนเพดาน พัดลมเพดานที่พัดเหนื่อยเอ่ยไม่มีใครเลยที่เอ่ยในตอนนี้ อยู่ ทั้งทั้งที่รู้ว่าไม่มีทางแต่เราพากเพียงกันไปทำไม สิ่งที่เรารู้ต้องลงเอยด้วยความเสีย ใจ โอ รักของเรา ขอต่อไปจับไม่เป็นมั้งนึง
มือ
ยังยังยัง จากนี้ ไป ต้องเสีย อีกเท่า
ปืนปืน
กูฝืนเนี่ยกูฝืนฝืนเลย เอาละ
มึงรู้ป่ะ ความรู้สึกกูตอนฟังมึงร้องเพลงอ่ะ กูรู้สึกว่ากูมาทำอะไรตรงนี้วะทำไมกูมานั่งฟังมึงร้องเพลงให้กูฟังแล้วก็
แล้วมึงก็ไม่ช่วยกูร้องเลย
แล้วก็ยิ้มไอ้ กูร้องไม่ได้ เสียงดูเสียงกูดิฮัลโหลฮัลโหลอ่าอ่าอ่าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เอาเหรอ
แบบมึงเขาเรียกว่าร้องเพลงได้เว้ย
อืม
เพราะ เพราะอะไรมึงถึงอืม
เพราะ อ๋อเพราะอยู่ตรงนั้นแหละ
อืมเหรอ เอ้ยมันดีมันดี มันดี ดีกว่าจีอะ
กูว่า เฮ้ยเฮ้ยถูก ถูกอันนี้พูดถูก กูอยากเรียนเพิ่มนะ แต่รอหายโควิดก่อนลั่นปิดเทอม
มึง
เดี๋ยวไปเรียนเพิ่ม
กูคือตัวอย่างของคนที่ เรียนร้องเพลงมา สองคอร์สครึ่งแล้ว แต่
<laughs> ไม่ได้ช่วยเพิ่มเลย
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ถ้าถ้าเปรียบกับการศึกษากูคงเหมือนคนเรียนซ้ำชั้นนะมึง กูพูดจริงๆทุกวันเนี้ย กูก็ยังคงร้องเพลงที่บ้านอยู่ และน้องกูก็ยังคงด่ากูอยู่ ร้องอะไร
มึงมีพี่น้องอยู่ปะ
เสียกำลัง ใจนะเว้ยสาม
เอ้ย
ผู้ชายหมดเลยมั้ง
ชายสามป่ะเนี่ยเอ้ยเหมือนกูเลย
เออ